ชนะ Miss tarot สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมีนนะคะ อ่านพลังงานให้ในช่วงของเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะสำหรับเพื่อนใหม่ที่อาจจะเพิ่งเข้ามาฟังกันเป็นครั้งแรกนะคะ ใต้คลิปจะมีการ เขียนรายละเอียดการแบ่งราศีของเฉพาะทางช่องนี้ไว้แล้วนะคะ ก็กดสามเหลี่ยมเล็กๆใต้คลิปจะมีรายละเอียดไว้ให้พร้อมทั้งช่องทางการติดต่อด้วยนะคะ แล้วก็จะมีลิงก์ playlist การปรับพลังงานความสุขความสำเร็จที่เป็นเวิร์กช็อปง่ายๆ ให้คุณอ่า เอาไปทำเองได้นะคะ เพื่อให้คุณปรับพลังงานของคุณในการเปิดรับสิ่งดีๆให้เข้ามาในชีวิตคุณได้ง่ายขึ้นนะคะ เพราะว่า เราจะ ไม่ปล่อยตัวเองไปตามกรรมเดิมนะคะ เราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนชีวิตเราให้ดีขึ้นได้นะคะ ถ้าเราแบบว่าตัดสินใจที่จะฮึดนะคะ แล้วก็ตั้งใจทำอะไรดีๆให้กับตัวเองนะคะ ก็ลองเข้าไปดูแล้วกัน ลองไปปรับดู ส่วนนี้จะทำเพิ่มขึ้นให้เรื่อยๆนะคะ แล้วก็การเปิดพลังงานของทางช่องนี้อย่างที่บอกมาตลอดเลยว่า มันเป็นการเปิดดวงรวมของคนทั่วโลก เพราะฉะนั้นมีโอกาสอยู่แล้วที่จะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นอย่าซีเรียสไป ถ้ามันไม่ตรงมันไม่ใช่หรือมันไม่ดีต่อใจบ้าง เพราะว่ามันอาจจะเป็นเรื่องของเพื่อนๆบางคนนะคะ ในโลกใบนี้ที่เขาอาจจะกำลังทุกข์อยู่ก็ได้ แล้วเขาต้องการ คำแนะนำหรือ แนวทางอะไรบางอย่าง เพื่อเขาจะได้มีความสุขได้เร็วขึ้นนะคะ เราก็แค่อวยพรให้กันละกันนะคะ ถ้าใครทุกข์อยู่ก็ขอให้มีความสุขขึ้น ได้เร็วขึ้นนะคะ เป็น เราจะเป็นต้นเหตุของความสุขให้กันละกันนะคะแล้วสิ่งดีๆก็จะตอบกลับมาที่เราได้ง่ายขึ้นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าสำหรับชาวมีนนะคะ ในช่วงของเดือนมิถุนายนเนี่ย แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นไงบ้างนะคะ อาจจะสลับฟังกันได้กับชาวสองนะอ่าอย่างที่บอกมาตลอดตั้งแต่ ตอนต้นคลิปนะคะ ค่อยๆฟังไปก่อนนะ ชาวมีนค่ะ คุณคิดยังไงทำยังไงในเรื่องของความรักความสัมพันธ์และมีเรื่องราวไหนเกิดขึ้นบ้างในช่วงเดือนมิถุนาคะ พลังงานหลักเป็น เป็น Tower นะคะ เดี๋ยวดูก่อนซิยังไงเอ่ย เป็นห้าถ้วย หนึ่งถ้วยนะคะ สี่ดาบ สี่ไม้เท้า The World ขอขยาย Tower หน่อยค่ะ King ถือดาบ ห้าเหรียญ ห้าเอ่อ ห้าดาบนะคะ ขอขยาย The World หน่อย เป็น Knight ถือไม้เท้าสาม ดาบแล้วก็ The Moon อืมสำหรับชาวมีนนะคะ รู้สึกว่า ถ้าเกิดว่าเป็นกรณีที่คุณ เคยห่างไกลจากใครหรือหรือความสัมพันธ์มันแบบมีสเปซหรือคุยกันน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คนที่อยู่ไกลๆคนนั้นอ่ะคุณคิดถึงเขามากเลยนะ อาจจะมีเรื่องของพลังงานของแฟนเก่าคนเก่านะคะที่คุณเคยรู้สึกหรือคุณเคยผูกพันกับเขานะคะขึ้นมา สูงมากเลยนะคะ คุณรู้สึกเสียดายคนคนนั้น คนที่ คุณเคยแบบ อาจจะเคยผูกพันอ่ะแต่มีช่วงหนึ่งที่คุณเบื่อเขา นะคะคุณเบื่อเขาหรือคุณมีตัวเลือกทางเลือกอื่นๆคุณก็เลยหันไปสนใจสิ่งอื่นยังไม่อยากจะสนใจในสิ่งที่เขาหยิบยื่นให้หรือความรู้สึกดีๆที่เขาหยิบยื่นให้ นะคะแต่ตอนนี้คุณรู้สึก เหมือนกับว่าตัวคุณเองก็งงนะ ว่าทำไมคุณคิดถึงเขามากขนาดนี้นะคะหรือว่า จริงๆแล้ว คุณอยากกลับไปหาเขานี่คือความคิดที่ที่เกิดการเปลี่ยนแปลงในช่วงของเดือนมิถุนายนนะคะ เพราะว่า มีความรู้สึกว่า ไม่ว่าคุณจะ คิดว่าตัวเองเนี่ยตัดเขาได้หรือมั่นใจว่าไม่มีเขาคุณก็อยู่ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ยิ่งนานวันเข้าคุณยิ่งรู้สึกว่า มันไม่มีอะไรเติมเต็มนะคะ แล้วก็คุณรู้สึกว่าตัวเขาเองเนี่ย จะมีใครเข้ามาสนใจหรือเปล่านะคะ ชาชามีนจะเป็นอยู่จะเป็นอาการแบบเหมือนสงสัยหรือคิดนะคะว่า ตัวเองตอนนี้เป็นอะไร ทำไมคิดถึงคนคนนั้นจังแล้วก็จะไปสงสัยอีกฝ่ายหนึ่งด้วยว่า เอ่อ เขามีความสัมพันธ์ที่แบบดีไปแล้วหรือ happy ending ไปแล้วกับใครหรือเปล่าหรือว่าถ้าจะกลับไปเนี่ย มันจะมีหนทางไหมหรือว่ามันไม่มีแล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตัวคุณเองเคยแบบอาจจะเคยพูดหรือเคยทำอะไรให้เขาเจ็บช้ำน้ำใจหรือทำให้เขารู้สึกไร้ค่าหรือว่า เคยพูดแบบ ทำให้เขารู้สึก เสียความรู้สึกมากๆนะคะคำพูดที่ที่คุณมั่นใจว่าจริงๆคุณก็ไม่คิดว่าจะกลับไปแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ คุณคิดว่าคุณคุณทำมันพัง นะคะ ทีนี้เดี๋ยวขอดูคู่กรณีนะคะคนที่ชาวมีนยังนึกถึงอยู่มากเนี่ย เขาตอนนี้ในช่วงมิถุนายนนะคะความรักความสัมพันธ์แนวโน้มเขาเป็นยังไงบ้าง เขาคิดทำยังคิดยังไงทำยังไงกับเรื่องนี้คะ The Fool เขาก็ เด็กถือเหรียญนะคะมีคนเข้ามาเขาก็คุยด้วยได้นะ เด็กถือดาบ Chariot Wheel of Fortune แล้วก็ หกเหรียญนะคะ ตัวเขาเองเนี่ย จะจะมีโอกาสที่จะเจอคนที่เขาถูกสเปคด้วยนะ จะมีทั้งคนที่ เป็นคนใหม่ๆเลยนะคะที่ที่ที่รู้สึกว่าพอเจอแล้วแบบมันถูกสเปคมันอาจที่จะ เริ่มใหม่ได้นะคะแล้วก็จะมีคนเก่าเข้ามาขอ เข้ามาขอแบบว่าขอโอกาสนะคะ คืออยากที่จะให้ ให้ความสัมพันธ์มันกลับมาเร็วนะคะ ตัวเขาเองตอนนี้จริงๆก็ พยายามแหละที่ ที่จะทำอะไรก็ได้ให้ตัวเองเนี่ยเหมือนปล่อยวางแล้วก็ ไม่คิดมากนะคะ ไม่ว่าจะใครเข้ามาเขาจะยังไม่ให้สถานะ เขาจะแบบเหมือนกับว่า ดูก่อนน่ะว่า ถ้านานๆไปแล้วเนี่ย ความสัมพันธ์เนี้ยมันมันจะ balance ไหมหรือว่าเขาจะต้องแบบ เหมือนกับว่า สนใจเขาแค่ช่วงแรกแล้วต่อไปเขาจะต้องเป็นฝ่ายตามไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยจะคุยๆไปก่อนแล้วก็จะยังไม่รีบนะคะในความสัมพันธ์ แล้วกับชาวมีนล่ะเขาคิดยังไงบ้างในช่วงของเดือน มิถุนายนนะคะเขาคิดยังไงทำยังไง กับชาวมีนคะ The Tower นะคะ เด็กถือดาบ Wheel of Fortune ห้าไม้เท้าสี่ถ้วย ห้าดาบขอขยาย The Tower หน่อย เป็นควีนเหรียญนะคะแล้วก็ Temperance แล้วก็แปด ดาบ สำหรับ ตัว กับชาวมีนเนี่ย ฝั่งเนี้ยเขาคิด จริงๆเขาก็ตัดคุณไม่ขาดหรอกนะเขาคิดว่าเขาจะตัดคุณขาดแต่มันก็ตัดไม่ขาดนะคะแต่ว่าเหมือนกับว่าตัวเขาเองอะ ยังมีความขัดแย้งในใจเกี่ยวกับเรื่องของชาวมีนก็คืออยากตัดนะไม่อยากสนใจแล้วเพราะว่ารู้สึกเจ็บปวดนะคะ รู้สึกว่า เคยเจ็บช้ำหรือเคยรู้สึกแย่นะคะจากความสัมพันธ์ที่เคยมี กับชาวมีนจนรู้สึกว่า อืมไม่อยากจะสนใจแล้วอะไม่อยากจะแบบใจอ่อนหรือกลับไปกลัวจะเครียดอีกหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาเริ่มเห็นคุณค่าในตัวเองแล้วแต่ว่าอีกอีกส่วนหนึ่งก็คือ อยากให้คุณก็ทักมา อืมอยากให้ทักมาแต่ว่าเหมือนกับว่าก็ยังไม่รู้เลยว่าจะจะสนใจไหมนะคะ แต่ถ้าทักมาก็ ก็ดีอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาจะยังไม่ไม่แสดงออกอะว่า ว่าเขายังยังรู้สึกกับเราอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดูตามพลังงานนี้ก็คือยังตัดไม่ขาดแต่ก็ถ้ายังมีปัญหาให้เครียดให้กังวลอยู่อะไรอย่างเงี้ยถ้าความสัมพันธ์ที่ที่สมมติว่าชาวมีนทักมาแล้วแต่ว่าชาวมีนยังไม่ตัดสินใจว่าจะเห็นคุณค่าเขาจริงๆเนี่ย เขาก็ยอมจบ ยอมจบมันไปเถอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่อยากจะเครียด นะคะ ขอดูแนวโน้มหน่อยค่ะสำหรับคู่นี้เป็นยังไง แนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นไงต่อคะ มีโอกาสไหมที่จะสมหวังกันหรือเข้าใจกันคุยกันใหม่อีกครั้ง แฮงแมน ปัญหามันอยู่ที่การไม่ไม่ไม่ลงมือตัดสินใจทำเพื่อ หรือไม่ไม่ลงมือแก้ปัญหาเพื่อให้ได้มาในสิ่งที่ตัวเองแบบยังผูกพันนะคะ เป็นควีนเหรียญ ควีนถือไม้เท้า ห้าเหรียญ หกถ้วยแล้วก็ห้า ไม้เท้านะคะ ขอขยายแฮงแมน เป็นห้าดาบสิบ เหรียญแล้วก็ไนท์ถือดาบ จริงๆปัญหามันสำหรับ คู่ของชาวมีนนะคะมีหลายเรื่องเหมือนกัน นะคะมีทั้งเรื่องแฟนเก่ามีทั้งเรื่องเอ่อคนใหม่ที่เข้ามามีทั้งเรื่องความคิดเห็นของคนรอบ ข้างที่มามีผลต่อความสัมพันธ์ความคิดเห็นหรือเรื่องของเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวนะคะความขัดแย้ง ที่ไม่เข้าใจกันนะคะ หรือความเห็นของอ่าเครือญาติอะไรพวกนี้ด้วยนะคะที่มันเป็นปัญหาที่จริงๆก็รู้อยู่แล้วแต่ไม่ลงมือแก้นะคะ ตรงนี้ อืม ถ้าจะแก้ก็รีบร้อนไม่ได้นะคะ หมายถึงว่าต้องไปเคลียร์ปัญหาเดิมๆก่อนนะคะ มีโอกาสที่จะกลับมาไหม ก็ยังมีอยู่ แต่ว่าต้องไปเคลียร์ปัญหาเดิมๆที่พูดไปแล้วก่อน ไม่ว่าจะเป็น อของแต่ละคนอาจจะไม่ได้เป็นทุกเรื่องนะ แต่ว่ามันจะมีบางเรื่องที่ ที่ อยู่ในนี้นะคะ ก็คือว่าคุณคนไหนที่ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกแย่ รู้สึก เหมือน คบแล้วรู้สึกไร้ค่าเนี่ย ต้องกลับไปแก้ปัญหาตรงนั้นก่อนนะคะ แล้วก็ การกลับมาจะรีบร้อนก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่าฝั่งที่เคยรู้สึก แย่รู้สึกไร้ค่าตอนนี้เขาเห็นคุณค่าในตัวเองแล้ว แล้วเขาก็ไม่ค่อยว่างที่จะ กลับมาประเด็นกับปัญหาเดิมๆอีกนะคะ ถ้ายังมีปัญหาอยู่เขาก็พร้อมที่จะ ไปต่อนะคะ กับอนาคตที่ยังไงก็ได้อะที่ทำให้เขาอะรู้สึกว่าเขาก้าวไปแล้ว แล้วเขารู้สึกดีกับตัวเอง เขารู้สึกมั่นใจในตัวเอง แล้วเขาก็รู้สึกว่าเขารู้สึกภูมิใจในตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยลองลองไปพิจารณาดูว่า มีเรื่องไหนที่รู้อยู่แล้วว่ามันเคยเป็นปัญหา ทำให้ ความสัมพันธ์มันไม่พัฒนา แล้วไปลงมือแก้ไขปัญหาซะนะคะ แล้วก็ใจเย็นๆกับการที่ว่าจะ ผลลัพธ์ที่ที่จะได้รับกลับคืนมานะคะ ถึงมันจะยากถ้าเกิดว่าเขามีค่าต่อเราจริงๆเนี่ย ก็ ถ้าเขายังไม่สนใจ เราก็แค่แสดงความจริงใจออกไป ให้สม่ำเสมอค่ะ แค่นั้นเองค่ะ แล้ว อะไรดีๆก็จะตอบกลับคุณกลับมานะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้สำหรับชาวมีนและชาวสองแล้วกันนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ฝั่งไหนนะคะ ก็ขอให้สมหวังในเรื่องของความรักเร็วๆนะคะ คลิปนี้จบแล้ว สวัสดีค่ะ